ลอตอลาตายนะครับอยู่โรงพักแล้วนะครับซึ่งทุกคนก็ยืนยันนะครับมีภาพนะครับตอนนี้เราเดี๋ยวดูก่อนนะครับเรา เรา ยังให้ฟังเสียงไม่ได้นะครับนะลองทดสอบทดลองดูก่อนนะครับแต่มั่นใจยืนยัน คุณนทียืนยัน มีภาพยืนยัน มีภาพยืนยัน นะครับมีภาพยืนยันมีเบอร์โทรยืนยัน มี การบอกชื่อ ปรากฏอยู่ในสน.ชัดเจน นะครับ นะฝั่งนู้นก็ติดตามอยู่นะครับฝั่งนู้นเพราะว่ามีมีคนฝั่งนู้นก็ไลค์นะครับเมื่อกี้เจอด่างด่างไลค์อยู่มันมันโผล่มานะครับทะลุป้องมาผมก็ไปแอบดู <laughs> นะครับ นะโอ้โหไปใหญ่เลยนะเดี๋ยวนี้โอ้โหมีคางแพะมีอะไรนะ นะครับนะครับ เขาก็พยายามพูด ย้ำอีกทีนะครับผมก็พยายามฟังอยู่ในระยะสั้นๆเนี่ยมีแต่หัวเราะ <laughs> นะครับแล้วพยายามเขียนว่าหมูหมู หมูไม่ได้ไปไหน หมู เพิ่งไปจากปู่ จากสน.อะไรประมาณนี้นะฮะจากสน.นะฮะก็ แสดงว่ามีการแจ้งความนะครับแต่ยืนยันนะครับว่าทุกคนยืนยันเพราะว่าคุณนทีอยู่ในสน.ยืนยันว่าลาตาย อยู่ในสน.แล้วนะครับนะฮะดังนั้นก็เป็นไง เย่เย่เย่นะครับผมนะครับดวงใจอาจารย์พิรชาติขอบคุณมากครับเอ้ามาแล้ว อ้าวนะครับทุกท่านครับ น้องที่รักมาแล้วครับค่อยบอกเจ้าแล้วนะ <laughs> โอ้โหวันนี้ขอบคุณมากครับค่อยบอกเจ้าแล้วเป็นไงบ้างครับนะเป็นไงบ้าง นะครับเมื่อกี้ผมอของด่างเนี่ยมันมันขึ้นมาให้ผมนะผมก็เลยไปดูมันก็บอกว่า มันบอกว่าคล้ายๆว่าเหมือนท้า คนคนหนึ่งว่าอ้าวมึงไลฟ์สิมึงไลฟ์สิมึงไลฟ์สิ แสดงว่ามันท้าคุณนทีเนี่ยนะไลฟ์สิไลฟ์สิมันก็เขียนว่าหมู หมูไม่ได้ไปไหนหมูเพิ่งไปจากเจ้าปู่ เออเพิ่งไปจากปูเพิ่งไปจากปู จากสน.ผมก็เลยเอ๊ะ แสดงว่าคนคนนี้อยู่ในนั้นด้วยเหรอประมาณนี้นะครับเพราะว่า ฟังเจ้าปู่แล้วบอกว่าเจ้าปู่เนี่ย เห็น เจ้าปู่ไลฟ์อยู่นะครับก็ได้ข่าวว่าเอานะครับ ตอนนี้คุณนทีบอกว่าลาตายอยู่สน.แล้วครับเนี่ยก็เลยเฮกันใหญ่เลย <laughs> นะครับขอบคุณมากครับนะน้องที่รักนะครับค่อยบอกเจ้าแล้วนะครับนะ ยังไง ทุกท่านตรงนี้คง เป็น เอฟ ซี นะครับน้องนทีหมดแล้วนะนะครับก็นะครับนี่นะครับ ย้ำอีกทีนะ เห็น น้องนาทีนี่แหละครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะเป็นจะบอกเสียได้ไหม เป็นคนได้ใจ เอฟ ซี แล้วก็ได้ใจยูทูบเบอร์สายในมากนะครับเป็นคนใจสปอร์ตนะครับอันนี้ต้องยอมรับเลยนะนะคิดว่าเรื่องไม่จริงเหรอครับมาด่าแม่ผมคิดว่าผมยอมเหรออ้าวนะ จัดไปนะครับ เอ่อ มัน เหนื่อยครับขอพักครับอ๋อนะฮะ นะครับขอบคุณมากนะครับนะคุณนาทีเนาะนะครับก็พักนะครับ อย่างที่ผมยกตัวอย่างนะครับ เวลาฝั่งเราเนี่ย จะดำเนินคดีมันเนี่ย มันอยู่ใต้หน้ากาก นะครับ ดังนั้นเวลาจะสืบว่า ชื่อที่เราบอกเนี่ยมันคือคนใต้หน้ากากหรือไม่แน่นอนครับ เวลามันต่อสู้มันก็ไม่บอกมันก็ ปฏิเสธ เมื่อปฏิเสธมันก็ อ่า มันเป็นเทคนิคนะในการปฏิเสธถ้ามันไม่มีหลักฐานเนี่ย เราก็เลยฝั่งเราก็เลยรู้สึกว่า จะไป ตายน้ำตื้นตรงนั้นบ่อยๆนะครับ ดังดังที่ท่านทนายอุทัยบอกว่า มัน มันต้องเป็นอย่างนี้อย่างเดียวก็คือ ถ้าจะด่ามันเนี่ย ด่าคนอยู่ด้านหน้ากากเนี่ย ถ้ามันโกรธเคืองนะ <laughs> มันก็จะต้องไปคือด่าด่าเฉพาะชื่อที่ใช้กับหน้ากากนะครับ เช่นลาเต้เนี่ยหรือลาตายเนี่ย เราต่อให้เราพูดลาเต้เนี่ย มันก็หมายความว่าคนใส่หน้ากาก แม้จะเป็นฉายาอะไรก็แล้วแต่ดังนั้น ถ้าด่าคนอยู่ใต้หน้ากากอะไรก็แล้วแต่นะครับจนมัน มันเรียกว่ามันโมโหมันจะไป แจ้งความหมิ่นประมาทใครก็ไม่ได้ครับเพราะว่ามัน จะมันจะต้องพิสูจน์ตัวเองว่ามันคือคนอยู่ใต้หน้ากากไง มันก็เลยมีปัญหาตรงนั้น นะครับ เพราะว่ามันพยายามหลีกเลี่ยงมันพยายามไม่ยอมรับถ้าฝั่งเรารู้ว่าเป็นใคร แต่เวลาใส่ชื่อไปเนี่ย มันก็ บอกว่า ระหว่างหน้ากากสมมุติว่ามันเปิดมันกำลังใส่หน้ากากอยู่แล้วมีคนไปเปิดหน้าออก แล้วเห็นว่า คนอยู่ใต้หน้ากากคือใครเนี่ย อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ นะครับสวัสดีครับนะครับโอ้ห้าร้อยเลยครับห้าร้อยเลยนะครับขอบคุณมากครับคุณกุ้งกิ้งบอกว่าถ้าจะแจ้งให้แจ้งคนที่ใช้ชื่อ เว็บ อ่าเว็บไลฟ์สดสี่คนใส่หน้ากากใช้ชื่ออะไรเออนั่นแหละครับ ดังนั้นอันนี้นะครับใช้หลักฐานวิทยาศาสตร์นี้เลยนะครับ นะครับหลักฐานวิทยาศาสตร์ทำไมวิทยาศาสตร์ครับก็คือ ในระบบโซเชียลในระบบไลฟ์ในระบบ ไอ ดี ในการไลฟ์สดนะครับ มันก็ให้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 เห็นว่า มันเป็นจุดหนึ่งที่สามารถ วิเคราะห์ได้ว่าขณะนั้นคนไลฟ์อยู่ตอนนั้นเนี่ย ไอ ดี อะไร นะครับเว็บไลฟ์อะไร ก็ใช้หลักการนี้เขาเรียกว่าข้อมูลเป็นข้อมูลวิทยาศาสตร์นั่นแหละครับในการพิสูจน์นะครับนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับอ้าวขอหัวใจรัวๆให้กับ น้องนาทีนะครับขอหัวใจรัวๆให้กับน้องนาทีนะครับให้กำลังใจนะครับเหนื่อยฮะ ไปด่าแม่ ไปด่าแม่ แสดงว่าคนที่อยู่ใต้หน้ากากไปด่าแม่คุณนาที คุณนาทีนี่นะ คนจริงนะ อย่างที่บอกว่ามาด่าแม่ผมผมจะยอมเหรอ นะครับดังนั้นจัดไปนะฮะ นะครับทำเพื่อผู้ บุปการีของเราที่ถูก คนชั่วนะครับที่มาด่ามาทำลาย ก็ผมก็เห็นว่า เหมาะสมด้วยประการทั้งปวงนะครับส่วน จะทำอะไรมันได้หรือไม่ ก็นำชื่อแคปช่องแคปอะไรก็ไปให้ทางตำรวจด้วยนะครับให้ทางตำรวจด้วย เดี๋ยวให้ตำรวจเขาก็พยายามจะทำเต็มที่นะครับแม้เราไม่รู้ว่าคนใต้หน้ากากคืออะไรมัน มันก็ต้องมีนะ นะครับมันก็ต้องทำได้แหละ นะครับ ใครเป็นเจ้าของเว็บใครเป็นเจ้าของ ไอ ดี ใครเป็นเจ้าของอะไรก็ดำเนินคดีกันไป ถ้ามันไม่พยายามบอกว่าคนใต้หน้ากากคืออะไรนะครับนะครับก็จัดไปนะครับขอบคุณมากครับให้กำลังใจคุณนาทีนะบอกว่าเหนื่อยแล้วนะคุณนาทีเหนื่อยแล้วนะครับนะครับขอให้นะครับคุณนาทีนะพักผ่อนนะครับนะฮะขอให้สำเร็จตามวัตถุประสงค์นะครับนะขอให้คุณนาทีปราบมารได้ลงตัวสักที นะครับเอาให้มันจังหนับเลยกดให้แล้วนะครับคุณพิชดาขอบคุณมากครับคุณรัศมีนะครับสวัสดีนะครับผมนะฮะนะ แวะมาตลอดเลยค่ะอาจารย์ขอบคุณมากครับคุณโชติกาครับคุณรัศมีครับผมนะคุณสุภาวดีนะครับผมนะครับ คุณแสงจันทร์คุณ คุณ คุณเจ้ยช็อปนะครับสวัสดีครับผมคุณสิริกุลนะครับผมนะฮะคุณจิรประภานะครับคุณมลิลักษิการคุณรัตดานะครับขอบคุณนะครับนะขอบคุณมากเลยนะครับนะฮะใกล้ถึงพันแล้วนะฮะ แต่เรื่องหนึ่งที่ต้องติดตามนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่า เป็นเรื่องเดียวกันไหมนะครับ ที่มีคนบอกว่าหรือเจ้าเจ้าปู่ใช่ไหมบอกว่าฉี่สีม่วงนะครับอันนี้ เดี๋ยวขอยืนยันอีกทีนะครับนะฮะ นะครับ แต่ตอนนี้คุณนทีบอกว่าดำเนินคดีเพราะมีคนไปด่าคุณ ด่าแม่เขานะครับ เขาก็ไม่ยอม นะครับ มันก็เป็นการเรียกว่าลูกผู้ชายนะฮะ นะครับ ในการด่าบุพการีเนี่ยนะฮะ ไม่มีใคร ยอมหรอกครับนะนะครับ ก็จัดไปฮะจัดไปนะครับ เราเอาประสบการณ์ทั้งหมดมารวมกันแล้วก็มาคิดวิเคราะห์นะครับว่า จะจัดคนเหล่านี้ต้องทำขนาดไหนซึ่งแสดงว่าได้ผลนะ ได้ผลตรงนี้นะครับเพราะว่าคุณนทียืนยันว่า ลาตายเนี่ยมาอยู่สน.นะครับอันนี้ เราต้องติดตามนะครับวันนี้ คุณนทีเหนื่อยนะครับคงไม่ได้ขึ้นนะนะครับพรุ่งนี้ก็ว่ากันนะครับนะฮะเป็นกำลังใจนะครับคุณนทีนะครับนะหรือน้องนทีเรานะครับนะ มากดให้ตลอดนะคะคุณประยูรขอบคุณมากครับนะขอบคุณมากครับนะฮะ ขอบคุณมากครับโอ้วันนี้ก็ถือว่าโอกาสดีนะครับมีคนดูถึงห้าร้อยนะเมื่อกี้นะอ่า ตอนคุณนทีมาถึงห้าร้อยนะครับขอบคุณมากครับนะครับ ที่คุณนทีมาเป็นมาเป็นกำลังใจอาจารย์ <laughs> ก็คงคิดว่าช่องอาจารย์เนี่ยคน คนหายคนหายนะครับต้องขอบคุณมากครับ นะครับ คุณมณีพรสวัสดีครับนะครับคุณเอกศรีลมนะครับคุณนันบอกว่าเกิดอะไรขึ้นเหรอ สรุปคร่าวๆให้ฟังสักนิดอ๋อนะครับหนึ่งนะครับ ถึงจนผมจะลำดับเหตุการณ์ก่อนนะครับ ก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับคุณนทีนะครับ ได้ไปแจ้งความดำเนินคดีใครคนใดคนหนึ่งนะครับที่มาด่าบุพการีของเขานะครับ และ เราเพิ่งทราบว่าเพิ่งมีภาพมาคุณนทีอยู่สน.นะครับแล้วก็ คุณนทีก็ได้ส่งข้อความมาให้กับ หรืออาจจะตอบ ตอบไลฟ์สดแน่นอนผมก็ไม่รู้ผมผมตามดูไม่ได้เพราะว่า เห็นเจ้าปู่บอกว่าเจ้าปู่เหมือนจะอ่านอยู่บอกว่าเอานะครับตอนนี้คุณนทีบอกว่า ลาตายอยู่ในสอนอแล้วครับเราก็เฮกันเลย นะครับ <laughs> แบบนั้นนะนะครับ ส่วนเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่คุณนทีว่าเนี่ยอ่าไม่ใช่ เจ้าปู่ว่าเนี่ยมัน เกี่ยวกับเรื่องฉี่ สีม่วงอันนี้ผมก็ยังต้องปฏิปต่อก่อนนะครับว่ามันคืออะไรนะครับนะครับ แต่เมื่อกี้ เมื่อกี้คุณธนันก็อ๋อไม่ใช่เลยเมื่อกี้คุณนทีก็บอกว่า เขาไปแจ้งความคนที่ นะครับ ด่า ด่าแม่เขานะครับด่าแม่เขานะครับนะครับ นะอยู่ประมาณนี้นะครับ ผมเชื่อว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวก็จะมีเรื่องเรื่องต่างๆเกิดขึ้นนะครับว่ามันเป็นอะไรบ้างนะครับนะ โอเคนะประมาณนี้นะครับนะครับคนที่มาทีหลังนะครับซึ่งผมเองก็ถ้าผมไม่ได้แวะไป นะ ของเจ้าปู่เนี่ยผมก็คงไม่ไม่รู้จุดนั้นนะครับว่าเพราะเจ้าปู่กำลังกำลังจะลงพอดีนะครับ พอผมเข้าไปบอกอาจารย์เอาไปเล่นต่อเลยนะครับว่ามีคนอยู่สอนอมีคนอยู่สอนอ นะฮะ นะให้มาโดนจริงๆเถอะนะครับเอ่อ อีรอตอ <laughs> เออนะครับนะฮะประมาณนั้นนะ มันต้องพิสูจน์อย่างหนึ่งอย่างใดนะครับอย่างที่มีคนบอกว่าจะเล่นคนเหล่านี้เนี่ยสมมติว่ามันลักษณะหมิ่นประมาทนะ บางคนเขาอาจจะคิดว่าเขาใส่หน้ากากแล้วก็ด่าใครก็ได้ เพราะว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ไม่มีใครทำอะไรได้ ถ้าจะอ้างว่าหน้ากากเพราะว่าเขาใส่หน้ากากด่าคน ดังนั้นเขาจะคิดว่าการด่าคนภายใต้หน้ากากไม่มีใครรู้เขาว่าเขาคือใคร นะครับแม้นทุกคนฝั่งเรารู้ว่า คนคนนี้คือใคร นะครับแต่พอจะดำเนินคดีมันก็จะติดปัญหาในการพิสูจน์นะฮะพิสูจน์ว่า ชื่อนี้กับคนอยู่ใต้หน้ากากมันคนเดียวกันเหรอมันก็เลยก็ลำบากนิดหนึ่งนะครับ ดังนั้นในเรื่องนี้ก็ ถึงขนาดว่าคุณนทีบอกว่ามีคนไปสอนอแล้วก็แสดงว่า ต้องจังหนักต้องมีอะไรแน่นอนนะครับอ่านะครับต้องเป็นกำลังใจนะครับเป็นกำลังใจนะครับ นะครับเป็นกำลังใจนะครับ คน เอ่อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับ ผม ผมจะเล่าเรียงอีกนิดหนึ่งนะครับเมื่อวาน คุณธนันอ่ะคุณณัฐีกับ คนนิรนามเนี่ยนะครับได้ได้มาเจอกันแล้ว นะครับ แล้วก็คุณคนนิรนามก็พยายามนะครับหรือพยายามบอกว่ามามาแจ้งความบ้างฮะแล้วก็เหมือนกับว่า จะมีชื่อคน จะต้องไป ไปที่ลงใต้อะเหมือนไปลงใต้นะครับ ประมาณว่าอาจจะมีการแจ้งความอยู่ที่สสภหรือสนไหนนะครับอยู่ที่ สงขลาหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะ นะครับหรือสามจังหวัดชายแดนสามจังหวัดชายแดนเนี่ย ใครบ้างจะต้องได้ไปไปที่นู่นนะครับแบบนี้นะ นะครับแล้วก็มีแคปชั่นหนึ่งคุณทีบอกว่าเหมือนกับว่า รอตอลาตายเนี่ยนะครับ กำลังวนเวียนอยู่ใกล้ๆที่พักของเขาอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ติดตามนะครับ แล้วก็ มาช่วงเย็นก็อย่างที่ทราบครับก็คือได้เห็น นะข้อความแบบนี้นะครับนะ ดังนั้นผมก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยว เห็นเจ้าปู่บอกว่าอาจารย์ขึ้นเลย ขึ้นเล่นเลยขึ้นเล่นเลยขึ้นเล่นเรื่องนี้นะผมจะส่งให้นะครับ ผมก็เลยมาปัตตานีขอบคุณมากครับคุณ ยิ่งเจริญบอกว่า ใครจะมีรายชื่อไปทัวร์ปัตตานีนะ <laughs> ปัตตานีนะฮะ ไม่รู้ว่ามีชื่ออะไรบ้าง พวกเราก็ยังไม่รู้นะครับ แต่ถ้าคุณคนนี้นามมาแสดงว่าต้องมีเรื่องหนึ่งเรื่องใดแน่นอนนะครับ นะครับ โอเคนะ ปัตตานีนะครับผมนะฮะ นะฮะ งามไส้นะ มีเรื่อง มีเรื่องกับคนอยู่ทางสามจังหวัดชายแดนนะฮะ โอ้โหนะครับ คุณจะต้องเดินทางไปสามจังหวัดชายแดนทันทีนะครับ โอ้โหนะ โอ้ย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยนะครับนะขอบคุณคนที่แนะนำนะครับ ที่พยายาม ให้เพิ่มนักท่องเที่ยวกับภาคใต้นะครับ เพิ่มนักท่องเที่ยวไปไปจังหวัดสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ อหนอง อหนองจิกปัตตานี โอ้ขอบคุณมากครับ คุณพิพันธ์นะฮะ อหนองจิกปัตตานีนะครับ ก็คง วันนั้นคงเห็นมั้ง นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะ พวกเราก็ยังไม่รู้นะครับ หรือว่ารู้แล้วผมไม่รู้จริงๆนะครับ ไปทางรถไฟด้วย ฮ่าฮ่าฮ่าไปทางรถไฟด้วย นะไปทางรถไฟด้วยนะครับ ผมเคยไป ไปนครศรีอยู่นะครับ นั่งรถไฟไปจาก นั่งรถไฟไปนะครั้งครั้งแรกในชีวิตเนี่ย นครไม่ใช่นครราชสีมานะ นครศรีธรรมราช นครศรีธรรมราชนะครับนะ สวัสดีอาจารย์คุณยาย ยายในต่างแดนนะยายแดงอ๋อนะไม่ได้เจอนานนะครับ ชื่อนี้นะขอบคุณมากครับนะครับ นะอาจจะมา มาดึกๆนะครับ มาดึกๆนะครับ ตอนนี้ อาจารย์ก็ไลฟ์มาแล้วจะครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับนะไลฟ์แล้วจะครบหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ เป็นการทดสอบที่เป็นที่น่าพอใจของช่องนี้นะครับ เพราะว่ามีคนดูมากกว่าช่องใหญ่ มีคนดูมากกว่าช่องใหญ่ เอาแล้วนะครับนะ เห็นทางเห็นทางไปแล้วนะ เห็นทางไปแล้วนะครับ แน่นอนครับเรื่องต่างๆที่เราจะเล่นก็ต้องมีเรื่องที่น่าสนใจ นะครับ เพราะว่าพวกเราก็จะ อยากดูความคืบหน้าแต่ละเรื่องนะครับนะครับ ดังนั้นพรุ่งนี้แน่นอนครับ เราคงตั้งอกตั้งใจนะฮะที่จะดูน้องนาทีนะครับไลฟ์แน่นอนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ๋อหนองจิกปัตตานี เอ๊ะไม่มีไม่มีเครื่องบินเหรออ๋อเครื่องบินจะต้องลง ภูเก็ตใช่ไหม เครื่องบินจะต้องลงภูเก็ต แล้วก็ สงขลาใช่ไหมนะครับ แต่ปัตตานีต้องรถไฟใช่ไหมแอดโอ๊ตฮะปัตตานีต้องรถไฟใช่ไหม นั่งตูดแฉะแน่เลยนะ จากแคลิฟอร์เนียนะครับกดให้แล้วขอบคุณมากครับ เอ๊ช่องนี้สุดยอดเลยนะครับ แสดงว่าทุกคนเห็นนะ โอ้นั่งรถไฟนี่เหนื่อยนะ เหนื่อยนะนั่งตูดแฉะฮะ มันไกลมากนะมันไกลมากนะนะหรือจะขับรถไปเองขับรถไปเองก็ได้นะโอ้แต่สามจังหวัด ขับรถไปเองมันลำบาก <laughs> นะครับ เอาละนะครับขอบคุณคนนิรนามครับที่ได้เพิ่ม ได้เพิ่มทัวร์นะครับได้จัดทัวร์ให้นะครับนะขอให้ เครื่องบินลงหาดใหญ่ค่ะอ๋อขอบคุณมากครับหาดหาดใหญ่เนาะนะครับ จริงๆแล้วผมมีเพื่อนรัก ตั้งแต่ม.ปลายอยู่นะครับ เป็นพันตำรวจโทนะครับ อยู่ พันตำรวจโทอยู่ภูเก็ตเขาอยู่นานแล้วนะภูเก็ตนะครับเขามีภรรยาและลูกตรงนั้นนะครับ พันตำรวจโท มาหลายปีมากนะครับไม่รู้ได้พันตำรวจเอกยังนะฮะ เป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนเนี่ยนะนะครับ นะครับชื่อ พันตำรวจโทจรัญบุญโสภาพนะครับเป็นเพื่อนผมเองนะ นะครับเป็นเพื่อนเพื่อนรักเลยนะครับนะเพื่อนรักเลย พอจะจบม หกมันไปสอบตำรวจนะครับ สอบตำรวจติด ตอนไปเรียนเนี่ยผมจะไปนอนบ้านมันประจำเพราะบ้านมันอยู่ใกล้ๆโรง จากบ้านผมไปเรียนเนี่ยนะไกลมาก สมัยก่อนปั่นจักรยานนะครับ นะผมก็เป็น บ้านมันนั่นแหละครับพอมีงาน พวกผมเนี่ยก็จะไปพักบ้านมัน ก็ ก็วิธีการหาเงินก็คือผมจะต้องไปไปต่อยมวย ไปต่อยมวยนะครับในงาน ผมมวยผมมวยค่ายมวยซ้อมนะครับ เวลาไปไปไปต่อยมวยใน ในบ้านบ้านนอกเราที่มีงานเนี่ย เราเราก็ไปเจอ มวยชาวบ้านนะ นะครับคือบางทีก็สงสารเขานะฮะ <laughs> นะ เอายี่ถึงพันแล้วโอ้ยขอบคุณมากครับแอดโอนครับนะนะขอบคุณถึงพันแล้วนะ ตอนนี้แกเป็น อายุเท่าผมเลยนะครับแกเป็น ขอให้ปีนี้ได้พันตำรวจเอกนะนะเพื่อน <laughs> กินพันตำรวจโทมานานนานนะครับ อยู่ที่ ภูเก็ตนะครับภูเก็ตผมพยายาม จะบอก ท่านทนายนิทัศน์อยู่บอกว่าเพื่อนผมเป็นพันตำรวจโท นะอยู่ที่ภูเก็ตนะนะครับ เป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนอยู่สนอะไรไม่รู้ผมก็ <laughs> ไม่ได้จำมันนะฮะไม่ได้จำนะครับ ณราธิวาสก็มีสายสายการบินจากกรุงเทพโอเคนะครับ ก็อยู่ที่ว่าทัวร์ หัวหน้าทัวร์นะครับที่คนนิรนามได้ซื้อตั๋วให้เนี่ย หรือได้ส่งตั๋วมาเนี่ยนะครับเขาจะไปทางไหนนะเห็นเห็นไอโอ๊ตบอกว่า นั่งรถไฟนะโอ้โหตูดแฉะเลยนะครับนะ ไปขับรถก็ไม่ไหวนะไกลขับรถเองก็ไม่ไหวไกล ใครจะกล้าไป สามจังหวัดชายแดนนะ <laughs> ใครจะไปกล้าไปสามจังหวัดชายแดนสนามบิน บ้านทอนครับสนามบินบ้านทอนอ๋อแสดงว่าคุณเอกเนี่ยรู้จริงเนาะ สนามบินบ้านทอน สงขลาใช่ไหมสงขลาใช่ไหมสนามบินบ้านทอนสงขลาใช่ไหม นะครับ พวกเราพอได้ยินชื่อนี้พวกเราไม่ค่อยรู้นะ <laughs> พวกเราไม่ค่อยรู้เลยนะนะ สนามบินบ้านทอนแม้ผมอาจารย์อ่านอาจารย์ก็ไม่รู้นะบ้านทอนคืออะไร ถ้าบ้านไม่ทอนล่ะแสดงว่าเราต้องถามเอา <laughs> นะครับ สนามบินนะแอดโอ๊ตบอกว่านั่งเครื่องบินนะ นะครับ สามจังหวัดนะครับไกลนะไกลนะ ปัตตานี ปัตตานีนี่น่าจะสุดหรือเปล่า นะครับ อ๋อนราธิวาสขอบคุณมากครับคุณเอกครับสถานีบ้านทอน อ๋อชื่อชื่อสถานีคือบ้านทอนนะครับแต่อยู่นราธิวาสนะครับ นราธิวาสแต่อหนองจิก อยู่ปัตตานี อืมนะแสดงว่าคุณต้องไปลงนราธิวาส ไปลงสงขลาหาดใหญ่สงขลา นะครับ อำเภอหาดใหญ่อำเภอสงขลาไอ้จังหวัดสงขลา สงขลาใช่ไหมแต่หาดใหญ่เป็น เป็นการปกครอง นะครับ พิเศษนะครับการปกครองพิเศษนะครับ ใช้คำว่าหาดใหญ่นะครับ นะฮะขอบคุณมากครับได้เวลาอันเป็นสมควรนะครับที่อาจารย์มารบกวนนะครับขอบคุณมากครับนะได้ หนึ่งพัน ไลค์พอดี พรุ่งนี้นะครับอย่าลืมนะครับมันมีเรื่องที่เราต้องติดตามนะครับว่าสิ่งที่เราได้ยินมาเนี่ย พรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะครับอาจารย์กับพวกท่านก็จะได้ติดตามเรื่องนี้ต่อไปนะครับอย่างน้อยเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับที่คลิปนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับนะโอเคครับขอบคุณมากครับที่มาชมในคลิปนี้นะครับทำให้ผมมีกำลังใจขึ้นมากเลยนะครับนะที่ช่องนี้มีคนดูถึงพันไลค์นะครับขอท่านมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมปรารถนานะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ